สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆคนนะคะ และท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ Nokpednam Channel นะคะ คลิปนี้ Nokpednam มีข่าวดีเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งนะคะ ที่รัฐบาลให้มานะคะ กับวันละ 150 บาทนะคะ หลายๆคนยังไม่เข้าใจนะคะว่าวันละ 150 บาทเนี่ย เราจำเป็นจะต้องใช้ให้หมดภายใน 1 วันเลยไหม แล้วถ้าใช้ไม่หมด ผลจะเป็นอย่างไรนะคะ Nokpednam ใช้มาแล้วนะคะ จะมาเล่าให้ฟังอย่างละเอียดนะคะ และมาทำความเข้าใจกันนะคะ เกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งนะคะ คือโครงการคนละครึ่งเนี่ย รัฐบาลเขาให้เรามาเนี่ย 3,000 บาทนะคะ หมายความว่าเราจะต้องออกเพิ่มอีก 3,000 บาทนะคะ มันถึงจะเรียกว่าคนละครึ่งนะคะ แต่ว่าทั้ง 3,000 บาทของรัฐบาลแล้วก็ 3,000 บาทของเราเนี่ย เราจะมองไม่เห็นเป็นเงินสดนะคะ เราจะใช้ผ่านแอปเป๋าตังกันนะคะ สำหรับใครที่สมัครใช้โครงการนี้นะคะ จะต้องโหลดแอปเป๋าตังมานะคะ แล้วเราเติมเงินเข้าแอปเป๋าตังนะคะ รัฐบาลให้เรามาวันละ 150 บาทนะคะ เราใช้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบ 3,000 บาทนะคะ หรือจนกว่าจะถึงวันที่ 31 ธันวานะคะ คือสิ้นปีนะคะ ระยะเวลาก็ 2 เดือนกว่าๆนะคะ ทีนี้เวลาเราเติมเงินเข้าแอปเป๋าตังนะคะ เราเติมเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้อง 3,000 บาทครั้งเดียวเลยนะคะ เราจะเติมมากกว่า 3,000 ก็ได้นะคะ เพราะว่าแอปเป๋าตังเนี่ยเป็นเงินส่วนของเรานะคะ เวลาไปซื้อของตามร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนี้นะคะ รัฐบาลจ่ายให้ไม่เกินวันละ 150 บาท หรือครั้งละ 150 บาทนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ทุกวันนะคะ เราจะใช้วันเว้นวันก็ได้นะคะ ถ้าเราจะใช้แบบลงตัวนะคะ เราก็ซื้อของ 300 บาทนะคะ นั่นหมายความว่าทางร้านค้าเนี่ยจะให้เราเนี่ยสแกนบาร์โค้ดจากแอปเป๋าตังจ่ายกับทางร้านค้าเนี่ย 150 บาทนะคะ อีก 150 บาทเนี่ยทางร้านค้าเขาจะได้จากรัฐบาลเองโดยอัตโนมัตินะคะ หมายความว่าเงินที่รัฐบาลเขาช่วยเรามา 3,000 บาทเนี่ย ถ้าเราใช้ไปแล้ว 150 บาทนะคะ เราก็จะเหลือเงินอยู่ 2,850 บาทนะคะ พอใช้ครั้งถัดไปนะคะ ถ้าเราซื้อของ 200 บาท ก็แสดงว่ารัฐบาลน่ะจะจ่ายให้เรา 100 บาทนะคะ และส่วนของเราอีก 100 บาทนะคะ เขาจะเอาจากแอปเป๋าตังที่เราเติมนะคะ และครั้งถัดไปนะคะ ถ้าเราใช้มากกว่า 150 ล่ะ สมมุติว่าครั้งที่ 3 นะคะ ถ้าเราซื้อของ 650 บาท นั่นหมายความว่ารัฐบาลเองน่ะจะจ่ายให้แค่ 150 บาทเท่านั้นนะคะ อีก 500 บาทเนี่ยเราจะต้องจ่ายเองนะคะ เขาจะดูดเงินจากแอปเป๋าตังของเรานั่นแหละค่ะ ที่เราเติมเข้าไปนะคะ แต่เวลาซื้อของเราจะต้องดูเงินในแอปเป๋าตังด้วยนะคะว่ามีถึง 500 บาทหรือไม่นะคะ เราถึงจะซื้อของได้ถึง 650 บาทนะคะ เพราะว่ารัฐบาลเขาจ่ายให้เราครั้งละ 150 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขนี้นะคะ เพื่อความกระจ่างนะคะ เพื่อความเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขนี้คร่าวๆกันนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะคะ พร้อมกับตัวเลขนะคะ อันนี้นะคือสมมุติว่าเป็นส่วนของรัฐบาลนะคะ ที่เขาให้เรามา 3,000 บาทนะคะ ครั้งที่หนึ่งน่ะ เราซื้อของไปแล้ว 300 บาทใช่ไหม เสร็จแล้วรัฐบาลน่ะจ่ายให้เรา 150 บาทนะคะ ก็จะมาหักออก 150 บาทนะคะ ยอดเงินก็จะคงเหลืออยู่ 2,850 บาทนะคะ พอครั้งที่2นะคะ เราใช้ไป 100 บาทนะคะ นั่นหมายความว่าเราซื้อของ 200 บาทใช่ไหมคะ รัฐบาลนะจ่ายให้เรา 100 บาทใช่ไหมคะ เราก็จะยกยอดตรงนี้มานะคะ คือ 2,850 บาทเนี่ย มาลบ 100 บาท ยอดเงินก็จะเหลือ 2,750 บาทนะคะ ครั้งที่ 3 ที่เราซื้อของไป 650 บาทนั่นแหละค่ะ แต่ว่ารัฐบาลน่ะจะจ่ายให้เราแค่ 150 บาทนะคะ เราก็จะยกยอดที่เหลือมานะคะ คือ 2,750 เนี่ย ลบ 150 ยอดเงินก็จะยังคงเหลืออยู่ที่ 2,600 บาทนะคะ เราก็จะใช้อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า จะหมดเงิน 3,000 บาทนั่นแหละค่ะ หรือจนกว่าจะถึง 31 ธันวานะคะ ตามระยะเวลาที่ รัฐบาลกำหนดมานะคะ พอมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะพอเข้าใจนะคะ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจในครั้งแรกที่เราสมัครเข้าร่วมโครงการนี้นะคะ ว่าตอนที่เราสมัคร เขาจะมีข้อความ เข้ามาบอกเรานะคะว่า ท่านได้รับสิทธิ์นะคะ โปรดใช้สิทธิ์ครั้งแรก วันที่เท่าไหร่นะคะ ตามที่ข้อความบอกนะคะ นั่นหมายความว่า ท่านจะต้องไปใช้สิทธิ์ ก่อนสักครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนวันที่เขากำหนดนะคะ เพื่อแสดงตัวตนนะคะ ว่าท่านได้ใช้สิทธิ์นั้นแล้วนะคะ ท่านมีตัวตนนะคะ แต่ถ้าท่าน ไม่ใช้สิทธิ์ก่อนสักครั้งหนึ่ง ตามวันเวลาที่ข้อความกำหนดมานะคะ นั่นหมายความว่าท่านได้สละสิทธิ์แล้วนะคะ พอใช้สิทธิ์แล้ว แสดงตัวตนแล้วนะคะ สักครั้งหนึ่งนะคะ ตามวันเวลาที่กำหนดเนาะ และหลังจากนั้นท่านจะใช้สิทธิ์วันไหนก็ได้นะคะ จนกว่าจะถึงวันที่ 31 ธันวานะคะ หรือยอดเงิน 3,000 หมดเมื่อไหร่ ก็เมื่อนั้นล่ะค่ะ เราอาจจะใช้หมดก่อนวันที่ 31 ธันวาก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจนะคะ ที่ว่าเติมเงินเข้าแอปเป๋าตังเราเติมมากกว่า 3,000 ก็ได้นะคะทำไมต้องเติมมากกว่า 3,000 นะคะ นั่นหมายความว่าถ้าเราซื้อของมากนะคะ สมมุติเราซื้อของ 1,000 บาทนะคะ รัฐบาลน่ะ จะจ่ายให้เราแค่ 150 บาทเท่านั้นนะคะ ส่วน 850 บาทเนี่ย จะต้องเป็นเงินของเราในแอปเป๋าตังนะคะ เพราะฉะนั้น ถึงบอกว่าเติมมากกว่า 3,000 ก็ได้นะคะ เผื่อเราซื้อของ มากกว่า 150 ที่รัฐบาลกำหนดมานะคะ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมแล้วก็รับฟังนะคะ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ที่ฟังนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ